สวัสดีครับสำหรับการเจาะลึกครั้งนี้เอ่อเราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นเอกสารจิตวิทยาคลินิกเลยที่เอาเอ่อมุมมองแบบ Adlerian มาผสมกับการวินิจฉัย ดี เอส เอ็ม ไฟว์
ใช่ค่ะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์มาก โดยเฉพาะกับเอ่อนักจิตวิทยาหรือว่าคนที่กำลังศึกษาด้านนี้อยู่ ที่อยากจะเอาไปปรับใช้ในการทำจิตบำบัดจริง ๆ นะคะ
ครับผม เพราะเป้าหมายเราก็คือกลั่นเอาแนวคิดหลักๆเนี่ยมาดูว่าจะประยุกต์ใช้ยังไง ให้ลึกซึ้งกว่าแค่การเอ่อติ๊กตามเกณฑ์วินิจฉัยเฉยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือไปให้ถึงความเข้าใจตัวผู้รับบริการจริง
เริ่มต้นกันที่หัวใจของแอดเลอร์เลย เรื่องวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์เนี่ยครับ ที่ว่ามันมีทั้งแบบยืดหยุ่นกับตายตัวไอ้แบบตายตัวนี้มันเอ่อมันส่งผลเสียยังไงนะครับ
ๆ ค่ะ คือถ้าไลฟ์สไตล์มันแข็งตัวไม่ยืดหยุ่นเนี่ย คนคนนั้นมักจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเหตุผลส่วนตัวหรือ private sense เยอะนะคะ
เหตุผลส่วนตัว
ค่ะ มันเป็นเหมือนตรรกะเฉพาะตัวที่อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นจริง หรือเอ่อ common sense มากนัก เพื่อปกป้องความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก มากกว่าจะใช้ common sense แก้ปัญหา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าอาการที่แสดงออกมาอย่างความกังวลหรือพฤติกรรมแปลกๆ เนี่ย จริง ๆ อาจจะไม่ใช่ตัวปัญหาหลัก
ในมุมมองนี้ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นเหมือนกลไกปกป้องหรือ safeguarding มากกว่า
ปกป้อง ปกป้องจากอะไรครับ
ก็อาจจะเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขารู้สึกลึกๆว่า เป็นความล้มเหลว หรือเออภาระหน้าที่ในชีวิต life tasks ที่เขากลัวว่าจะทำไม่ได้ดีนะคะ
อืม น่าสนใจครับ แล้วก็มีเรื่องความสนใจในสังคม social interest ด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าถ้าขาดไปก็จะเชื่อมโยงกับปัญหาทางจิตใจ
ใช่ค่ะ การรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม อยากช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย แอดเลอร์มองว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าขาดตรงนี้ไปก็มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาได้ง่ายขึ้น
แล้วทีนี้พอเราต้องใช้ ดี เอส เอ็ม ไฟว์ ในการวินิจฉัย ซึ่งมันเป็นระบบมาตรฐานนะครับ เอกสารนี้บอกว่ามุมมองแอดเลอร์เข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้างครับ
อ๋อ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะในการทำการสร้างมโนทัศน์รายกรณีหรือ case conceptualization
อืม อืม
คือมันช่วยให้เรามองทะลุรหัสวินิจฉัย ไปเห็นว่าอาการเหล่านั้นมันเชื่อมโยงกับไลฟ์สไตล์ของเขา ความเชื่อ เป้าหมาย หรือเหตุผลส่วนตัวที่ซ่อนอยู่ยังไงทำให้วางแผนบำบัดได้เอ่อตรงจุดกับคนคนนั้นมากขึ้น
ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวทาง ดี เอส เอ็ม ไฟว์ ใหม่ ๆ ที่เน้นการวินิจฉัยหลัก principal diagnosis ที่เป็นจุดโฟกัสของการบำบัดอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ มันไปด้วยกันได้ดี
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมครับ เช่น ถ้าเป็นเคสที่วินิจฉัยตาม ดี เอส เอ็ม ไฟว์ แล้ว เราจะเอาแนวคิดนี้ไปมองเพิ่มยังไง
ได้เลยค่ะ สมมุติเราเจอเคส โรคบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่ง บี พี ดี ที่เรารู้ว่าเขามีอารมณ์ไม่มั่นคง ความสัมพันธ์เปราะบาง มองอะไรสุดโต่ง ขาวจัดดำจัด
ครับ
มุมมองแอดเลอร์อาจจะช่วยให้เราตั้งคำถามว่า เออความหุนหันพลันแล่น หรือการมองแบบขาวดำเนี่ย มันทำหน้าที่อะไรในไลฟ์สไตล์ของเขา มันอาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ช่วยปกป้องความรู้สึกเปราะบางมากๆข้างในหรือเปล่า การบำบัดก็จะเข้าไปสำรวจตรงนี้ด้วย
อ๋อ คือไม่ได้มองแค่ว่าเป็นอาการ แต่ดูหน้าที่ของมันด้วย แล้วถ้าเป็นกลุ่มโรคซึมเศร้า depressive disorder ล่ะครับ
ในเอกสารเขาก็เปรียบเทียบให้เห็นนะคะ อย่าง Major Depressive Disorder ที่อาจจะมีปัจจัยชีวภาพที่เข้ามาเกี่ยวเยอะหน่อย กับ Persistent Depressive Disorder Dysthymia ที่มักจะดูเรื้อรังกว่า
ครับ dysthymia
ค่ะ มุมมองแอดเลอร์อาจจะมองว่าภาวะซึมเศร้าเรื้อรังแบบ dysthymia เนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นกลไกปกป้อง ไม่ให้คนคนนั้นต้องไปเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงความเชื่อพื้นฐานที่ผิดๆเกี่ยวกับตัวเอง หรือเกี่ยวกับโลกที่เขายึดถือมานานก็ได้
เหมือนกับว่าการเศร้ามันง่ายกว่าการเปลี่ยนแปลงความเชื่อลึกๆ บางอย่าง
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นการสื่อสารความต้องการบางอย่างโดยไม่รู้ตัวก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม น่าสนใจมากครับ มีอีกตัวอย่างที่เอกสารพูดถึงคือ โรคคิดหมกมุ่นเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา บี ดี ดี อันนี้ ดี เอส เอ็ม ไฟว์ จัดไปอยู่กลุ่มเดียวกับ โอ ซี ดี
ใช่ค่ะ เพราะมีลักษณะคิดวนๆ ย้ำๆ คล้ายกัน
แล้วแอดเลอร์มอง บี ดี ดี ยังไงครับ
ก็อาจจะมองว่าการไปหมกมุ่น จดจ่ออยู่กับข้อบกพร่องที่รับรู้บนใบหน้าหรือร่างกายเนี่ย มันอาจจะเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง
ค่ะ กลยุทธ์ในการเบี่ยงเบนความสนใจจากความกังวล หรือความรู้สึกไม่มั่นคงไม่ดีพอในด้านอื่น ๆ ของชีวิต มาโฟกัสที่เรื่องรูปลักษณ์แทน เพราะมันดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่พอจะควบคุมหรือแก้ไขได้มากกว่า การบำบัดก็จะไปช่วยดูเรื่องความคิดสมบูรณ์แบบ แล้วก็หาที่มาของความพึงพอใจในตนเองจากทางอื่นด้วย
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไม่ว่าจะเป็น บี พี ดี ซึมเศร้า หรือ บี ดี ดี เนี่ย การบำบัดแบบ Adlerian ก็จะพยายามเชื่อมโยงกลับไปที่การทำความเข้าใจและปรับเปลี่ยนความเชื่อในวิถีชีวิต หรือข้อผิดพลาดพื้นฐาน Basic Mistakes พวกนี้
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการบำบัดมันเป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็เน้นเรื่องการให้กำลังใจมากๆ
การให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ เพื่อช่วยให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง มีคุณค่า พัฒนา social interest มากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะลองวิธีใหม่ ๆ ในการแก้ปัญหา ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอยู่บนพื้นฐานความสัมพันธ์ที่เคารพซึ่งกันและกันระหว่างนักบำบัดกับผู้รับบริการ
อืม เป็นการมองแบบองค์รวมจริง ๆ นะครับ ทั้งกายใจสังคม เป้าหมายชีวิตมันเชื่อมกันหมดเลย
ใช่ค่ะ มองแบบ holistic เลย การผสมผสานความเข้าใจแบบ Adlerian เข้ากับเกณฑ์ ดี เอส เอ็ม ไฟว์ เนี่ย มันเลยช่วยให้นักบำบัดอย่างเราๆอ่ะ วางแผนช่วยเหลือได้ทั้งตรงจุด มีประสิทธิภาพ แล้วก็
เอ่อเคารพความเป็นมนุษย์ของผู้รับบริการมาก
ครับผม ก่อนจะจบกันไปมีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากเอกสารนี้ อยากให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยฝากไว้หน่อยครับ
ๆ ค่ะ ก็อยากจะชวนให้ลองคิดต่อนะคะว่า ถ้าเราตระหนักถึงหน้าที่ในการปกป้องหรือ safeguarding function ของอาการต่างๆ มากขึ้น แม้แต่ในโรคที่ดูเหมือนจะมีปัจจัยทางชีวภาพเยอะๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนบทสนทนาในห้องบำบัดของเราไปได้ยังไงบ้าง
อืม เปลี่ยนไปในแง่ไหนครับ
มันอาจจะช่วยเสริมพลัง empowerment ให้ผู้รับบริการรู้สึกว่า เขามีส่วนร่วมในการทำความเข้าใจปัญหาตัวเองมากขึ้นไหม หรือทำให้เขากล้าที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับภาระหน้าที่ในชีวิต re-engagement with life tasks มากขึ้นหรือเปล่า
น่าคิดมากครับ เป็นคำถามที่อาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการทำงานของเราได้เลย
ค่ะ ก็หวังว่าการคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ
แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ